ครับวิชาการออกแบบเครื่องจักรกลวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของพื้นฐานในการออกแบบเครื่องจักรกล นะครับ เรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของ <coughs> ในเรื่องของ อ่า ความเค้นที่ อ่าที่เกิดขึ้นนะครับ อ่า ความเค้นที่เกิดขึ้นแล้วเรายอมรับได้ แล้วก็ ค่าความปลอดภัยนะครับ ความเค้นที่ยอมรับได้เอ่ออ่าเป็นค่าในการออกแบบที่ทำให้สามารถ ใช้วัสดุนั้นได้อย่างปลอดภัยนะครับ หรือว่าอ่าอย่างที่บอกว่าคือเมื่อเรื่องที่เราเรียนเรียนผ่านมา เราจะพูดถึงเรื่องเรื่องว่า เอ่อถ้าถ้าในการออกแบบเครื่องจักรกลของเราแล้วเนี่ยเราจะคำนวณ ค่าต่างๆที่มันเกิดขึ้น ที่จะก่อให้เกิดความเสียหายของ ของของเครื่องจักรได้ แต่ ในที่นี้พอเรารู้ค่าต่างๆ เราก็สามารถจะมาออกแบบ นะค่าความปลอดภัยก็คือเราจะ เราเราก็จะเพิ่มเพิ่ม เพิ่มค่าความปลอดภัยเข้าไปนะครับอ่าอย่างเช่นสมมุติว่าคำนวณออกมาแล้วเอ้ยต้องใช้ลวดสลิง อ่า เอ่อ สิบมิล แต่เราเผื่อค่าความปลอดภัยออกไปนะครับ เราก็จะ บอกว่าถ้างั้นอาจจะต้องใช้อ่ายี่สิบมิลอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งจริงๆถามว่าใช้แค่สิบมิลก็ พอดีกับการที่อ่าสลิงจะรับน้ำหนักได้ แต่ว่าพอ เราเผื่อค่าความปลอดภัยเข้าไป เราก็จะ อ่าเพิ่มเป็นยี่สิบมิล นี้เราจะเผื่อเข้าไปมากน้อยขึ้นแค่ไหน ต้องมาพิจารณาเอาว่า เออเราเวลาที่เราออกแบบเนี่ย เราจะเผื่อค่าความปลอดภัยไปเท่าไหร่ สิ่งที่ เราจะเผื่อเข้าไปเนี่ย มันโดยทั่วทั่วไปเนี่ย นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องเอา อะไรมาคิดในในการที่ว่าเราจะเผื่อเข้าไปเนี่ยหนึ่งก็คือ <coughs> อ่า วัสดุ นะสำหรับวัสดุเหนียวเมื่อมีแรงมามากระทำที่อุณหภูมิปกติเนี่ย จะใช้จุดคากหรือว่าความแข็งคากในการในการ ในการออกแบบ ในการคำนวณนะครับสำหรับวัสดุที่เป็นเปราะ วัสดุเปราะก็คือแข็งแต่ว่า ไม่สามารถยืดหยุ่นได้เนี่ย เมื่อมีแรงมากระทำเนี่ยจะใช้ความแข็งแรงสูงสุดหรือว่า ultimate strength ในการคำนวณเห็นไหมใช้ใช้ค่าในการคำนวณไม่เหมือนกันแล้ว ซึ่งค่าค่าความ แข็งของแข็งแรงของวัสดุเนี่ย เราสามารถ เปิดได้จากตารางโลหะ ซึ่งมันมีตารางบอกอยู่แล้วว่าวัสดุที่เราไปใช้เนี่ย เป็นวัสดุเหนียว เราจะใช้ค่าไหนมาในคำนวณ วัสดุแข็งเราจะใช้ค่าไหนในการคำนวณ เมื่อแม้มีแรงมากระทำที่ มากระทำแบบต่อเนื่อง เป็นเวลานานที่อุณหภูมิสูง จะใช้ขีดจำกัดความคืบในการคำนวณนะครับ เมื่อมีแรงกระทำจะใช้ เมื่อมีภาระแรงมากระทำแบบคาบก็จะใช้ความต้านทานในการล้าในการคำนวณนะครับ กรณีเสาจะใช้ความต้านทานในการโก่ง เรียกว่า buckling strength อย่างเงี้ยเราต้องรู้ว่าเราจะเอาค่าอะไรนี่ที่จะมาใช้ในการคำนวณนะครับ ซึ่งค่าต่างๆเนี่ยนะก็ก็จะมีผลนะครับต่อความเค้นที่ยอมรับได้อย่างเช่น คุณสมบัติของวัสดุกระบวนการปรับแต่งที่ผ่านมาว่าวัสดุเนี่ยเอาไปทำอะไรนอกนอกจากวัสดุที่เรามาใช้เนี่ยหนึ่งเราไปเราเอามาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมีการเอาอบชุบแข็งไหมเพิ่มความแข็งของผิวหน้าไหมสภาพผิวเป็นยังไง รูปร่างขนาดรอยบากรูเจาะอันนี้มีผลหมด สภาวะของแรงเนี่ยการดึงการอัดการงอการบิดการเค้นต่างๆนะครับ แล้วก็รวมถึงสภาพแวดล้อมต่างๆ อุณหภูมิการกัดกร่อนนะครับ ซึ่งเมื่อได้ค่าต่างๆ เหล่านี้เราก็จะมาหาขีดจำกัดนะหาขีดจำกัดในการคำนวณ ซึ่งเราเรียกมันว่าค่า safety factor นะครับ ค่า safety factor เนี่ยเท่ากับอ่าเท่ากับ <coughs> ความเค้นที่ยอมรับได้หารด้วยไอ้ขอโทษ ความเค้นอ่าความแข็งแรงอ้างอิง หารด้วยความเค้นที่ยอมรับได้นะครับ ความเค้นที่ยอมรับได้นะครับ ความเค้นที่ยอมรับได้เนี่ยก็คือ <coughs> อ่าก็คือความเค้นเอาความเค้นอ่าอ้างอิงเนี่ยนะครับอ่าอ้างอิงก็คืออ่าความปลอดภัยอ่ามีค่าสูงอ่าความเค้นที่ยอมรับได้มีค่าน้อย เพราะฉะนั้นเมื่อเทียบกับความแข็งแรงอ้างอิงแล้วอัตราส่วนของความแข็งแรงอ้างอิงกับความเค้นที่ยอมรับได้เนี่ยเรียกว่าค่า safety factor นะครับ ซึ่งจะออกมาหรือว่าถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะเอาค่า safety factor เท่าไหร่นะครับหรือว่าไม่รู้ความความเค้นอ้างอิงเนี่ยก็เอาค่าความเค้นที่เรารู้จากการคำนวณเนี่ยตั้งนะครับ แล้วก็นะครับไปคูณด้วยค่า safety factor เลยว่าเราจะเผื่อไปเท่าไหร่ เราก็จะได้ความเค้นอ้างอิงอ่าเราก็จะได้ความเค้นอ้างอิงนะครับ เอาค่า safety factor เผื่อเข้าไปเลยอ่าคูณเข้าไปเลย ซึ่งจะคูณ safety factor เนี่ยเราจะ safety factor ไปเท่าไหร่ล่ะ ซึ่งเขามีตารางนะครับ นะครับ มีตาราง ถ้าเป็นความเค้นที่ยอมรับได้ของเหล็กกล้าเนี่ยนะครับ ความเค้นที่ยอมรับได้ของเหล็กกล้าเนี่ย ถ้าเป็นความเค้นในการดึงการอัดการเฉือนเนี่ยก็จะมีตารางบอก ซึ่งสามารถไปเปิดดูได้จากตารางโลหะนะครับ ถ้าเป็นเหล็กกล้าคาร์บอนต่ำเหล็กกล้าคาร์บอนกลางๆหรือว่าเหล็กหล่อนะอันนี้เราก็ต้องดูว่า วัสดุที่มาทำเนี่ยเป็นอะไรนะครับแล้วก็เราก็ไปเปิดค่าจากตารางโลหะ ไปเปิดค่าจากตาราง แล้วก็เอาค่าความเค้นต่างๆเนี่ยมาใช้ในการคำนวณ นะครับ ส่วนใหญ่แล้วค่า safety factor ที่เขา นี่ นิยมค่า safety factor พิจารณา ด้วยความต้านทานการดึง stress B เนี่ยนะ ถ้าเป็น ภาระ แรงแบบสถิตเนี่ยก็จะใช้สำหรับเหล็กกล้าก็ใช้ค่า safety factor เท่ากับสาม แต่ถ้าเป็นภาระแรงแบบคาบคาบก็คือแบบ พันเหมือน เหมือนเหมือนกระแทกอ่ะเอาง่ายๆเหมือน ดึงเป็นระยะดึงเป็นระยะเหมือนอย่างเช่นสลิงที่ใช้ดึง ไอตัวตอกเสาเข็มเนี่ยดึงเป็นระยะ ดึงแล้วก็ปล่อยดึงแล้วปล่อยเนี่ยก็เรียกว่าแบบพันเนี่ยนะก็คือ อ่าใช้ safety factor เท่ากับห้าแต่ถ้ามีการดึงกลับไปกลับมา ดึงไปแล้วก็ดึงกลับอย่างเช่นสลิงของลิฟต์เนี่ย ลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์ยกคนเนี่ย ก็จะใช้ค่า safety factor เป็นแปด นะครับแต่ถ้า ไม่ใช่ดึงธรรมดากระแทกด้วยนะครับดึงแบบกระชากอะนะดึงแบบกระชากอะ จะใช้ สิบสอง อย่างเงี้ยกรณีถ้าเป็นเหล็กกล้านะถ้าเป็นเหล็กหล่อก็ เพิ่มขึ้นอีกอย่างนี้เป็นต้น ซึ่ง อันนี้คือค่า safety factor ที่เราควรจะใช้ นะครับควรจะใช้ก็ไปเปิด ซึ่งซึ่งค่าอื่นๆเป็นพวกพลาสติกเป็นอะไรพวกนี้ก็ไปเปิดดูจากตารางโลหะว่าเขาควรจะว่ามันควรจะเผื่อเท่าไหร่ นะครับ ส่วนว่าคำนวณออกมาแล้วได้เท่าไหร่เนี่ยเราก็คำนวณ อ่า ส่วนอ่าคำนวณออกมาจากการใช้งานจริงว่าแรงที่ใช้ในงานจริงเนี่ยมันเท่าไหร่ นะแล้วเราก็มาบวก แล้วก็มาคูณค่า safety factor เราก็จะได้ ค่าค่าที่จะใช้ในการออกแบบ ค่าที่จะใช้ในการออกแบบเครื่องจักรกล นะครับ อ่าสมมติว่าเราคำนวณว่าเอ้แรงเท่านี้จริงๆอาจจะใช้เหล็กแค่นี้พอแต่พอเราเผื่อค่า safety factor เข้าไปปุ๊บเราอาจจะต้องใช้ วัสดุที่ อ่าวัสดุที่ดีขึ้นหรือ ขนาดขนาดที่มันใหญ่ขึ้นอย่างนี้เป็นต้น นะครับ อ่าก็สำหรับในเรื่องของอ่าความเค้นที่ยอมรับได้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ อ่าเพื่อเพื่อใช้ในการออกแบบนะครับก็สวัสดีครับ